สนามรบสงบลงร่างของโอรินนอนนิ่งท่ามกลางศพของผู้เสียชีวิต พระอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้า เงาทอดยาวและมืดมิดบนพื้นสนามรบแห่งความตาย จากความสงบความเคลื่อนไหวเริ่มเกิดขึ้น ลมหายใจอ่อนๆที่ผิดธรรมชาติ นิ้วของโอรินเหมือนถูกดึงไปโดยพลังที่มองไม่เห็น ร่างของเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ เขารู้สึกผิดปกติร่างของเขาเย็นชาและหนักอึ้ง เขาไม่ใช่ผู้กล้าที่เคยเป็นอีกต่อไป เสื้อเกราะที่เคยเงางามตอนนี้แตกหักและดาบที่เขาเคยถือด้วยความสง่างามกลับมีคราบเลือดและเต็มไปด้วยรอยบิ่น โอรินลุกขึ้นยืน ลำตัวของเขาทำท่าทางไม่สมดุล เขารู้สึกเหมือนมีพลังมืดดึงดูดจิตวิญญาณของเขา เขาหายใจหอบความเจ็บปวดจากการฟื้นคืนชีพโถมเข้ามาเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น เริ่มจากเสียงเบาๆคล้ายกับสายลมที่ห่างไกล แต่ไม่นานก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงของทหารที่เคยรบเคียงข้างเขา เสียงความโศกเศร้าและความโกรธเต็มไปทั่วจิตใจของเขา ใบหน้าของพวกเขาสลัวสลัวลอยอยู่ในเงามืด พวกเขาไม่ได้ต้อนรับโอริน แต่พวกเขากำลังไว้อาลัยให้กับความล้มเหลวและการทรยศ โอริน ท่านทำให้เราผิดหวังเสียงหนึ่งกระซิบออกมาเบาๆ ท่านควรปกป้องเรา ควรนำพาเรา โอรินกำหมัดแน่นจับดาบที่แตกหักไว้ด้วยมือที่สั่น ดวงตาของเขาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังตอนนี้กลับแสดงถึงความโกรธ ความผิดหวังและความรู้สึกที่ทุกสิ่งที่เขาต่อสู้เพื่อมันได้ถูกทำลายลง เขาคุกเข่าลงมือของเขาสั่นขณะที่ยื่นมือไปหาเงาของวิญญาณที่จางหายไป ทำไมเขากระซิบเสียงแหบ ทำไมข้าถึงอยู่ที่นี่ ข้าควรทำอะไรตอนนี้ วิญญาณเหล่านั้นเงียบพวกมันซ่อนใบหน้าไว้ในเงามืด แต่การมีอยู่ของพวกมันกลับกดทับโอรินเหมือนภาระหนักเป็นการเตือนถึงคำสัญญาที่แตกสลายและชีวิตที่สูญเสียไป และแล้วความต้องการล้างแค้นก็เข้ามาอย่างช้าๆและค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น โอรินรู้สึกปั่นป่วนความปรารถนาแสวงหาความถูกต้องที่จะลงโทษผู้ที่ทรยศ มือของเขาจับดาบแน่นขึ้น แต่แทนที่จะรู้สึกถึงความถูกต้องที่เขาเคยมี เขากลับรู้สึกแค่ความว่างเปล่าในขณะที่โอรินก้าวผ่านสนามรบพยายามหาคำตอบ เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงของตัวเองซึ่งฟังดูห่างไกลและเปล่าเปลี่ยว ข้ายังเป็นคนที่เคยสาบานว่าจะปกป้องพวกเขาอยู่ไหม หรือข้าคือบางสิ่งบางอย่างที่มืดมนยิ่งกว่านั้น ชั่วขณะหนึ่งทุกอย่างเงียบสงัด แต่แล้วเสียงหนึ่งก็แทรกผ่านความเงียบเสียงที่ทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งอื่น นั่นคือเสียงของเอรินดอร์ผู้ที่ทรยศเขาเจ้ามันอ่อนแอเสมอโอริน เสียงของเอรินดอร์สะท้อนออกมาจากในเงามืด แสงที่เจ้าบูชานั้นคือการหลอกลวงความจริงคือพลังและเจ้าจะไม่มีวันแข็งแกร่งจริงๆจนกว่าจะยอมรับมัน คำพูดเหล่านั้นเผาผลาญหัวใจของโอริน เขากำดาบแน่นขึ้น ความกระหายในการล้างแค้นเริ่มทวีคูณ และแม้ว่าจะมีส่วนหนึ่งในตัวเขาที่ต่อต้าน แต่ส่วนอื่นส่วนที่มืดมนกลับยอมรับมัน การเปลี่ยนแปลงของโอรินสมบูรณ์แล้ว แต่ชายที่เขาเคยเป็นผู้กล้าผู้ยึดมั่นในแสงสว่างยังคงถูกขังอยู่ข้างใน เขาต่อสู้กับความหนักหน่วงของความต้องการล้างแค้นและความรู้สึกผิด เขาลุกขึ้นยืนและในขณะที่ลุกขึ้นความมืดก็ปกคลุมเข้าครอบงำ การเดินทางแห่งการล้างแค้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว